เราก็จะได้กลับก่อนนี่ได้ตัวลักกินไก่ตัวนึงแล้วก็นกปลิวสามแล้วก็เมินทางกับนกตัวนึงค้างทุกคนก็จะได้ไปเก็บเอาไปสอยอนกตัวที่ค้างขึ้นเลยทุกคนสุขสบายดีและสวัสดีเปิดเปิดเอฟซีทุกท่านที่กำลังติดตามนะครับส้มยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสุพรรณบนราเด้อพี่น้องเดอ้อคลิปวิดีโอนี้ก็สิได้เก้าป้าหาอยู่หากินก็ก้าวเปิดเปิดเลย ทีมงานเขาว่าว่าก็มาให้สุกเดี๋ยวสิไปจอบก่อนไปวันนี้เขาจะาปผู้เดียวเด้ทุกคนเลยจากกีฬาชิมาเน่เลยเพื่อนทำอะไรกับฝากอะไรก็แชร์ก็ติดตามได้เ,เพี่น้องเด้อไปลุยเป็นกันเลยขี่นกบนนอแล้วทุกคนตามไปกันเด้อโอเคเลยนีนน่ก็เป็น ไสูงมาเนี่ยซอยนกทุกทุกคนเลยขางทุกคนทางคากขางแน่เลยได้เห็นมันยู่ป่ายเยเดี๋ยววันมาจะคอยสอยเอาทุกคนเลยขังอยู่งามใหญ่นึงมาก็จะคอยสอยเอาไปไปเชื่อกูให้หมดกูให้แล้วทุกคน เสีลูกงสซ่ลเลยอลูกกุ้งโนลูกะต้เขาลูกสองเขาลูกะต้เขาเลยสูงเลยคนกลางที่จะสูงเนะคโอ้ลูกสังกาเข่าลูกสังกาเ้างผู้ชยนะลายเลยกคุ อายนนกนกลิวหาดุเลยเดี๋ยวหาตำแหน่งก่อนคุณตำแหน่งก่อนโอโหมสิเขาง,ง่าได้ส่งทางซอยกว้างเลยนกปงนกปงควายก็มี ปงควายนกนกพวกกระดกก็มีนะส่วนหลายกับน,นกปอดแหละลุ้นไปดูกันทุกคนควายทิ่ได้จะแก้มมั้ยนี่ทุกคนสอยกานะลงนกกาหรือนกยังใหญ่ได้ควายกันยังไมาจา่จักอะตกลงนี่โอ้ปักใหญ่เลยทุกคนนใหญ่ไปท้องเลยโอ้ใหญ่เลยทุกคน อัน,นี้อยากเกตแตกันแล้ทุกคนนะมาแล้วแต,ตงพิษลกขลกลวดลอีหละทุกคนใอ,อ่กนินดมาห้สูงหน่ยแถวนี้แ้ะทุกคนเดี๋ลงมาเก็บแตมที่ที่สาม นกปลิวลงเลยทุกคนกาสีไรานี่นกปลิวแล้วนี่สวยบ้านนี้เลยยากสีบริสุทธิ์น,นกปลิวลาาทำบริกรเลยกระมือนะแต่งงามเลยนกปลิวมันขนาดไหนงามนี่เลยเอา้าตัวสุดท้าเป็นตัวสุดท้ายแล้วนี่ก็ันปล่อยนกใหญ่เข้าก็สได้กลำดำแล้วก็ออกสิงนก ที่ค้างสก่อนเต็มเลยกับเทว,วะนกใหญ่กับบกเข้าทุกคนเลยก็เคได้กลับก่อนนี่ได้ตัวลักกินไก่ตัวนึงและกานกปลิวสามแล้วกะ็เมินทางกับนกตัวนึงค้างทุกคนเาก็เคได้ไปเก็บเอาไปสอยอนกตัวที่ค้างนนั่นแหละทุกคนเนือเติมเป็นนกเสือไปทุกคนกลับก่อนเลย bây giờ đi làm công tay như vô kín luôn này, nó coi như kho kín อ่เลยพ่อโอ้ยังอยู่ทุกคนเลยยังอยู่เดี๋ยวซอยก่อนยังคางอยู่ทุกคนเดี๋ยวซอยจากสามบาทขนาน้อยมีตกแล้วก oh. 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 ็คือสิีบปาละมันหอบบอลผักเสาเลยทุกคนเลยนกก่อนโซนตกหลักกินไก่นะค่อยก็คลื่อคนรู้จักกินนกใหญ่นะได้แต่นกน้อยทุกคนหาแต้มพอแล้วสำนึกะ

นกปลิวจูวมันเตอได้ผลเลยหาแตะ้ะเลหแต้มนกรมื่อน,นับัวมันครักงนี้ตัวครักเจอเขาแล้วม,มันเคยก็มีกิ่นอะไ

ยู่นมืงกำลังเฮ็ดโกดกวยเฮ็ดไม่รู้เลือกกินนี่นะฝาโกบอก โอ้สริบุพักเลยเรียบร้อยอเกิดปโนเธอเลยคือบอกเพชรทีมงานฮาวมีบอกนี่ใช้ทาเล่มแถวนีน้าได้เล็กๆหน่อยพอได้นองอถ้าว่าจะขึ้นเข้าป่าหาอยู่หากินได้เลยแถวไฮคาร์รถเออโอ้โหยูนองช้มาห,หายนยังช่องไปพักใครจะยืนไอัองอกจะหุบพังงบ<ม>นเติมเด็กกว่านี่้แต่กะขาก็บอกเอาออยู่ไปแนวไฮ้ท่เลแต่เฮานี้บุกเอา กินหน่อยช่องมวยล้วยแหละเพื่อเอาลายก็ได้คือพิษแรกเขาไม่นไปหากินก่อนมีเข้าวป่าก่อไม่นี้ถือว่ายามาเชิญมานอนอยู่นี่แล้วมีเรียกมนามันงงเง็ไม่พากันกินเนาะเชิมานอนนี่อันข้าวปาต็ลยนหนูกินมาอันขามแ่บม่นัประทานจะงูมาไม่นั้นผมข้ามผมขาม ไม่ใช่ดิวันนั้นชองชามืงเขาทามอสังทองบอกโอ้ยแล้วบอกเขาเกิดเะไปเกิดมีดีมแล้วเฮ้เอาไปเรื่องมาซือวไม่ไ้ดีเอาเกิคืนเกิดมาติังกจากหนังคือิจัง่นแหละางว้าวคนว้าวน

แข่ง่งง <c oughs> ่ันเวเอ่นเติงพอดีจัดการต้มน้ำละมันไปพูนนะมีน <discussion> ว <t> ่าเอาน้ำให้พักมาพักเสีย อาหานารการอยู่ก่นกินเท่านี้กะพร้อมแล้วทุกคนด้ต้มันตรงงเลยมามาทีมงานก็กับพร้อมแล้วเผ่านเติมประเท็แล้วเ็ขึ้นถึงละก็จะได้กินก่อนลแบ้อาเห็เดกว่ายานี้อาการดีพ้ชกั่น ไปบ้างเนาะมาทุกคนมาโอ้ือเกากิน้ำกันก่บนเสร็จก่อนคอยทิ้งงานกินอยู่บ้านตรงนี้กินนาไปดูนาครัอไรทเขาปลาหอยู่้องกินก่นอื้อืลี้นนี่ชุดอนุปลิวนุขอดนี่ Cầu <laughs> thăm chi kim luôn Cầu ừ. mày cầm nông bàn đi Cắt cầm mày vào đồng đồng lúc mà nó cầm xe bảo

อ้าวเย็นเลยถือว่าคอยละทีมงานกะมาฮอดบอลพักบทชาวเลยก็เฮ้อทีมงานเอาแต่งอยู่โค,โคกินทุกคนเลยโคโนกบริวสห้าตัวกี๊ขาวกน๊ดำก็ถือว่าอิ่มไปทีมหอยเลยก็สิ่งทีทตามันเปิดอนเอฟซีทานนะครับส้มไว้แต่เพลงตัวนี้ขอคงมพบเจอเอฟซีที่ติดตามนะครับสม้มวิดีโอนี้จะจบเพื่อนๆเข้ามาเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เน้องเด้อ เอาคลิปหน้าอีพีหน้าพบกันใหม่สําหรับคลิปนี้ก็จะได้จอไวเพียงเท่านี้ก่อน